สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีบิ๊กดีลการเซ็นสัญญาเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามดีลแรกของเชลซีมาแล้วนะครับสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครที่สนใจรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Plus สีแดงสวยๆแบบนี้นะครับ ลองไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ หรือว่าคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ก็เพจของสิงห์ World of Football อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วย จะได้ติดตามคอนเทนต์ดีๆนะครับก็เรื่องแรกเลยนะครับ เมื่อวานนี้นี่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงนะก่อนหน้านี้นี่มีการแถลงอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการนะครับว่าเขาเนี่ยอยู่กับทีมมา เจ็ด ฤดูกาล สิบเอ็ด แชมป์กับความทรงจำตลอดชีวิตนะฮะเนื้อหา เบื้องต้นก็คือเขามาถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ประมาณอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็วันนี้เป็นเรียกว่าฐานะแบบเป็นผู้ชายเต็มตัวแล้ว แล้วก็ขอบคุณแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เขาเคยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยใส่เสื้อของแมนซิตี้นะครับ อันนี้เป็นการแถลงการคร่าวๆนะครับ ตอนนั้นกับการที่เจ้าตัวนี้อำลาแมนซิตี้ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณช่วงดึกครับประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มหลังจากจบรายการของ เอ่อสิงห์บลูคาเฟ่เมื่อวานนี้ราฮีมสเตอร์ลิงก็เปิดตัวเป็นอย่างเป็นทางการกับเชลซีนะครับ ก็เขาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าก่อนอื่นเหนือสิ่งใดเนี่ยผมยินดีมากที่ได้มาอยู่ที่นี่แม้ผมจะประสบความสำเร็จมากมายในการค้าแข้งแต่มันยังมีความสำเร็จอีกมากมายรออยู่ครับและผมต้องการทำสิ่งนั้นในสีเสื้อของเชลซีภายใต้การทำทีมของโทมัสทูเคิลครับเขาบอกว่าลอนดอนเป็นเหมือนบ้านของผมนะฮะและเป็นสถานที่ซึ่งทุกอย่างเริ่มนะฮะเริ่มต้นขึ้นนะครับมันมหัศจรรย์มากๆที่ในตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะได้ลงเล่นต่อหน้าเพื่อนๆและครอบครัวของผมในทุกสัปดาห์ในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเขาบอกว่าเขาหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะได้พบกับแฟนบอลเชลซีทุกคนที่นั่นเร็วๆนี้ผมขอให้โอกาสนี้กล่าวขอบคุณท็อดโบลี่นะครับเบเดตเอ็กบาลีกลุ่มเจ้าของทีมและโทมัสทูเคิลที่ช่วยกันทำให้ผมมาอยู่ที่นี่นะฮะเขาบอกเขารอไม่ไหวแล้วที่จะลงเล่นให้ เรียกว่าโชว์ผลงานในสนามพูดแทนตัวเขานะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับซึ่ง Independent เนี่ยรายงานว่าสเตอร์ลิงเนี่ยจะรับค่าเหนื่อยประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กับเชลซี แล้วก็นอกจากนี้เดอะแอธเลติกบอกว่าราฮิมสเตอร์ลิงเนี่ย จะได้รับค่าเหนื่อยมากกว่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์รวมถึงโบนัสซึ่งอาจทำให้การเจรจาสัญญา ใหม่กับริชเจมส์และก็เมสันเมาส์เนี่ยยุ่งยากมากขึ้นนะครับคือง่ายๆว่าโอ้โหขนาดสเตอร์ลิงเนี่ยค่าเหนื่อยตั้ง สามแสน นะครับแล้วก็เมสันเมาส์กับริชเจมส์เนี่ยค่าเหนื่อยจะขนาดไหนนะครับอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงครับแต่ว่า ต้องจ่ายเยอะแน่ๆนะฮะสำหรับริชเจมส์กับเมสันเมาส์นะครับขณะเดียวกัน The Athletic บอกว่าสเปอร์กับอาร์เซนอลเนี่ยเคยมีข่าวกับสเตอร์ลิงแล้วก็มีรายงานจากฝั่งสเตอร์ลิงว่านักเตะพิจารณาย้ายไปอยู่กับทีมระดับท็อปของยุโรปเท่านั้นทำให้ชื่อของทั้งสองทีมเนี่ยถูกปัดตกไปนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับของเชลซีกับการเซ็นสัญญากับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับที่เหลือก็มีเรื่องของเมสันเมาส์ครับเปิดใจถึงอนาคตของตัวเองกับเชลซีครับกับทางไซมอนจอห์นสันเขาบอกเขาเหลือสัญญากับทีมอีกสองปีและตอนนี้เขามีความสุขเป็นอย่างยิ่งครับผมหวังว่าการพูดคุยเรื่องสัญญาใหม่จะเริ่มต้นเร็วๆนี้หลังจากเกมสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยพวกเราได้สังสรรค์กันเล็กน้อยในโรงแรมและท็อดโบลี่ก็มาร่วมงานพร้อมกับผู้บริหารคนอื่นๆการได้พบปะอย่างใกล้ชิดและคุยกับพวกเขาเนี่ยทุกคนเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับมันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นกับสิ่งที่รออยู่ในอนาคตเชลซีเป็นทีมที่อยู่ในระดับสูงนะครับและไม่เคยหยุดพัฒนามาตลอดสิบปีที่ผ่านมาเพราะนั่นคือจุดที่เราอยากจะอยู่ครับการที่ได้พูดคุย กับพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายของทีมนะครับซึ่งพวกเราต่างเห็นตรงกันและผมหวังว่าทีมจะอยู่ในระดับท็อปต่อไปนะครับซึ่งทางฝั่งของเลียมทูมี่เนี่ยบอกว่าบททดสอบครั้งใหม่ของท็อดโบลี่ในตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยคือการต่อสัญญากับเมสันเมาส์แล้วก็ริชเจมส์นะครับโดยผู้ที่เคยอยู่ในกระบวนการการต่อสัญญานักเตะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะนักเตะทั้งสองคนเนี่ยรู้ดีว่าตัวเองโชว์ฟอร์มได้ดีโดดเด่นกว่านักเตะรายอื่นๆทั้งที่ค่าเหนื่อยเรียกว่าคนอื่นๆเนี่ยมากกว่าพวกเขาอีก สองถึงสาม เท่าเพราะอย่าลืมว่าเมสันเมาส์เนี่ยค่าเหนื่อยประมาณ แปดหมื่น นะครับซึ่งก็ดูน้อยกว่ามากๆนะครับเมื่อเทียบกับค่าเหนื่อยที่สเตอร์ลิงได้รับนะครับพูดง่ายๆว่าการต่อสัญญากับทั้งสองคนเนี่ยอาจจะต้องเป็นตัวเลขที่มันต้องดีจริงๆนะครับไม่งั้นเนี่ยก็ยากที่ทั้งสองคนอาจจะต่อถึงแม้ว่าเจ้าตัวบอกอยากจะอยู่นะครับแต่ว่าแหมตัวเลขมันก็ต้องสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยนะฮะส่วนข่าวของคาริดูคูลิบาลีเมื่อวานนี้เนี่ยก็เนี่ยเดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับแบทลอรายงานว่าคูลิบาลีกำลังบินไปลอนดอนนะฮะก่อนเพื่อทำการตรวจร่างกายแล้วก็จะบินตามไปที่สหรัฐอเมริกาซึ่งดิมาซิโอก็รายงานครับว่าคาริดูคูลิบาลีเนี่ยจะบินไปลอนดอนในเย็นวันนี้นะครับหลังจากเชลซีและนาโปลีตกลงข้อเสนอต่างๆกันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นักเตะเนี่ยจะตรวจร่างกายในวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่แบทลอก็รายงานว่าคูลิบาลีเนี่ยจะเซ็นสัญญาสี่ปีกับเชลซีซึ่งดีลนี้ถือเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงแนวทางของเจ้าของทีมคนใหม่กับผู้เล่นที่มีอายุเกินสามสิบปีนะครับก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคูลิบาลีนี่ก็สามสิบเอ็ดแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโรมาโน่ก็รายงานครับว่าคาลิดูคูลิบาลีเนี่ยลงเครื่องที่ลอนดอนแล้วแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการตรวจร่างกายครับจากนั้นนักเตะจะบินไปที่ลอสแอนเจลิสเพื่อร่วมทีมปรีซีซั่นทุกอย่างยืนยันตามแผน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโดยหลังจากนั้นเนี่ยเชลซีจะเปิดตัวนักเตะอย่างเป็นทางการนะครับโดยเวลานี้นาโปลีและเชลซีกำลังตรวจสอบแล้วก็กำลังจะเซ็นสัญญาซื้อขายกันนะครับส่วนฟากของ The Athletic ก็บอกว่าคูลิบาลีเนี่ยจะบินไปลอนดอนเพื่อตรวจร่างกายจากนั้นจะเซ็นสัญญายาวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยคาดว่านักเตะจะบินไปอเมริกาเพื่อร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นทันทีครับหลังจากทั้งสองสโมสรเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการนะครับส่วนทางฝั่งอิตาเลียเนี่ยฟุตบอลอิตาเลียบอกว่าออเรลิโอ เดลอเรนติสประธานนาโปลีเนี่ยโมโหกับคาลิดูคูลิบาลีแล้วก็เอเย่นของนักเตะมากๆนะครับในการที่นักเตะเนี่ยย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับจะโมโหทำไมฮะนักเตะเหลือสัญญาปีเดียวขายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับนอกจากคูลิบาลีแล้วก็สเตอร์ลิงเนี่ยเมื่อวานโรมาโน่ก็รายงานว่าเชลซีกำลังเดินเรื่องเพื่อเซ็นสัญญากับนาธานอาเก้และก็เพรสเนลคิมเปมเบ้ครับหลังจากได้ตัวคูลิบาลีแล้วเนี่ยโดยเชลซีกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับแมนซิตี้และเปเชนะครับโดยอาเก้และก็คิมเปมเบ้เป็นนักเตะที่ทูเคิลให้ความสำคัญครับเนื่องจากมัตไทส์เดลิกเนี่ยใกล้ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นนะครับส่วนทางฝั่งไนตี้มินส์เนี่ยบอกว่าเชลซีตกลงค่าตัวกับอาเก้ได้แล้วนะครับที่ สี่สิบห้า ล้านปอนด์โครงสร้างต่างๆและดีล add-on เนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนสรุปในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งนอกจากโรมาโน่แล้วเนี่ยสื่อ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ก็บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเจรจากับเปเชเพื่อหวังดึงเพรสเนลคิมเปเบ้มาให้ได้นะครับแล้วก็เปเชพร้อมที่จะขายหากได้ราคาตรงตามที่ทีมเนี่ยประเมินค่าตัวนะครับสมมุติว่าเปเชประเมินไว้ห้าสิบแล้วก็เชลซียื่นไปเนี่ยเขาก็พร้อมพิจารณานะครับขณะที่ข่าวที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่สำหรับเชลซีครับจากโรมาโน่บอกว่าเลวายโควิลเนี่ยน่าจะต้องย้ายออกจากทีมด้วยสัญญาถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเนื่องจากทูเคิลและโบลี่เนี่ยกำลังจะเซ็นสัญญากับสามเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปเข้ามาโดยทั้งเชลซีแล้วก็นักเตะเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องอนาคตกันในเร็วๆนี้นะครับเพราะถ้าอาเก้มาคูลิบาลี่มาคิมเปมเบ้มาเนี่ยโอ้ยังไม่นับรวมเตโกซิวามาลองซาเทโวชาโลบาพวกนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเลวายโควิลอาจจะต้องย้ายออกไปนะครับที่เหลือก็มีเบอร์ลี่ครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเอียนแมสเทนครับฟูลแบ็กดาวรุ่งของเชลซีนะครับแล้วก็เดวิดออนสตินเนี่ยรายงานว่าเบอร์ลี่เนี่ยตกลงยืมตัวเอ็นแมสเทนยาวหนึ่งฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยครับคือเทเลกราฟตีปั๊บออนสตินบอกแล้วยืมเลยเรียบร้อยโดยตอนนี้เหลือเพียงการเรียกว่าจัดการเรื่องเอกสารครับแล้วก็นักเตะจะเข้ารับการตรวจร่างกายวันนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะย้ายในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับก่อนหน้านี้มีข่าวกับเฟนอร์ดแต่ว่าเหมือนเจ้าตัวจะปฏิเสธนะครับเนื่องจากอยากเล่นในแชมเปี้ยนชิพหรือว่าในพรีเมียร์ลีกมากกว่านะครับขณะที่สปอร์ตครับสื่อในสเปนนะฮะบอกว่าเชลซีไม่สนใจจะเซ็นกับชูสคุนเด้อีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งลำดับความสำคัญของนักเตะเนี่ยยังคงเป็นบาร์เซโลนานะครับซึ่งฝั่งเคราร์ดโรเมโรเนี่ยบอกว่าทางบาร์ซ่ากำลังพยายามที่จะแนบเมมฟิสเดปายกับเซคิวเดสเพื่อคว้าตัว ทางชูสกุนเด้มาร่วมทีมให้ได้นะครับก็ดูแล้วเป็นไปได้สูงนะครับว่าทางฝั่งของเชลซีนี่น่าจะไปเอาเพรสเนลคิมเปมเบ้มากกว่าเพราะอย่าลืมว่าคิมเปมเบ้ก็เป็นอดีตนักเตะที่อยู่ใต้ร่มเงาของโทมัสทูเคิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะสำหรับทางคิมเปมเบ้ส่วนชูสกุนเด้ก็อาจจะต้องถอยออกไปก็เคยมีข่าวนะฮะว่าทางด้านของชูสกุนเด้เนี่ยเป็นนักเตะที่เหมือนบอร์ดบริหารชุดเก่าอยากได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ย โรมาโน่รายงานเพิ่มเติมนะครับบอกว่าการเซ็นสัญญาระหว่างเชลซีกับนาโปลีรวมไปถึงคาลิดูคูลิบาลีเนี่ย เอ่อเซ็นกันเมื่อตอนเช้าไปแล้วนะครับแล้วก็บินไปที่ลอสแอนเจลิสแล้วอันนี้คือข่าวล่าสุดแล้วก็มีภาพของราฮิมเซอร์ลิงครับที่ลงซ้อมแล้วก็ประกบกับรีซเจมส์แล้วก็มีภาพของเขาเนี่ยกำลังเดินเข้าไปในเรียกว่า training center นะฮะไปฝึกซ้อมฝึกซ้อมกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เชลซีเปิดตัวราฮิมเซอร์ลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรสำหรับสเตอร์ลิงนะครับที่เปิดตัวกับเชลซีแล้วก็กำลังจะได้คาลิดูคูลิบาลีรวมไปถึงอาเก้แล้วก็อาจจะรวมไปถึงเพรสเนลคิมเปมเบ้ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ